วันที่ 2 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานกุนเชียง ทรงมอบให้พลอากาศตรีสุพิชัยสุนทรบุระ รองเลขาธิการพระราชวัง เป็นผู้แทนพระองค์ อัญเชิญถวายโดยพระครูวิริยานุวัตรเจ้าอาวาสวัดผ่องพลอยวิริยารามรับถวาย เนื่องจากทรงพระเมตตาห่วงใยในการบิณฑบาตของพระภิกษุสามเณร ค่ะก็นับว่าเป็นข่าวดีๆนะคะที่มีให้เห็น ในสื่อออนไลน์ของเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีในช่วงเวลานี้นะคะก็ท่านก็มี การเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลานะคะ ในการร่วมบำเพ็ญพระราชกุศลกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีอยู่เป็นประจำนะคะ ถึงเราจะไม่ได้เห็นท่านปรากฏตัวออกมา แต่เราก็ยังได้ข่าวท่าน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากทุกๆเพจนะคะ และภาพประกอบด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ